สวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุปให้สั้นๆ หลังจากที่นั่งไลฟ์เรื่องของ 5600X กับ 5700X3D คนที่ใช้ 5,000 ซีรีส์แล้วอยากจะอัพมา 5700X3D คำตอบคือไม่คุ้มที่จะอัพแล้วล่ะนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ 5,000 ซีรีส์นะ กระโดดไป AM5 เลยดีกว่า ส่วน 5700X3D 5800X3D ถ้าหากว่าคุณใช้ AM4 ที่เป็น Ryzen 2000 Ryzen 3000 ยังโอเคอยู่ที่จะขยับมาเพียงแค่ CPU อย่างเดียวถ้าอยากจะประหยัดนะครับ ไม่ต้องประกอบเครื่องใหม่ ไม่ต้องซื้ออะไรใหม่ แต่ถ้าเกิดใช้ 5,000 ซีรีส์เนี่ย ก็ยกเว้นคุณหาได้ 5950X มือ 2 อะไรแบบนี้โอเค แต่ถ้าเป็น 5600X แล้วมา 5700X 3D เรื่องเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกม e-sport หรือจะเป็นเกม AAA ไม่ช่วยเท่าไหร่แล้ว โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณใช้การ์ดจอกลางๆด้วยแบบ RX 6600 6600 XT นะ ไม่คุ้มเลย แค่นี้แหละ